แล้วฮะ
ก็เสด็จพ่อ
ได้ข่าวไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยหรือไงลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ชอบแย่งกันเลี้ยงหลานถูกไหมก็หม่อมฉันก็เลย
ยังไงลูก
ทำหลานให้มาอีกคนนึงจะได้ไม่ต้องแย่งกันเลี้ยงพระเจ้าค่ะ
เออ จริงนะลูก
นี่
นี่อย่าบอกนะว่าเจ้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์พ่ออีกแล้ว
ก็แม่แก้วท้องแล้วตอนนี้ก็ กำลังมีหลานให้อีกหนึ่งคนนี่สร้อยสุวรรณจันทรพาแม่แก้วมาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่หน่อยเร็ว
มาแล้วเพคะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพระเจ้าค่ะ
โอ้ใจเย็นก่อนนะเพคะ มาแล้วเพคะมาแล้ว
ดูผลงานชิ้นโบทอง
ถึงก็ต้องเรียกเลยเหรอ
โบแดงด้วยโบทองด้วย โบทอง
โอ้ย โอ้ย แม่
โอ้ยโอ้ยบ้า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 
เอ้ย อย่าดัน
โอ้โห
แก้ว
เพลงอะไร
เออ
เฮ้ยยัง
อย่าแกล้งหมอแม่
แกไหวไหมเนี่ย
แม่ไหวไหวเจ้าค่ะไหว
ตายแล้วดูเดินสิเนี่ย
เห็นบ่อยเจ้าค่ะถ้าเดิน
ไปเห็นใครมา
น้ำเพชร
เดินอย่างนี้เหรอ
ไม่
แม่แก้วลูกดิ้นลูกดิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหดิ้น
ลูกดิ้น
เฮ้ย
นึกยังไงย้ายตูดมาไว้ข้างหน้าน่ะ
ท้อง
อ๋อท้องเหรอ
แม่แก้วเดินเหมือนใครนะ
น้ำเพชร
เดินเหมือนน้ำเพชร
น้ำเพชร
แล้วเวลาวิ่งตามผัววิ่งไงนะลูกฮะ
นี่อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยววิ่งแรงเดี๋ยวลูก
ไม่กลัวปวดหลังเลยนะคะ
เออ
ผัวก็เหยียบรถใหญ่เลยนึกว่าเมียวิ่งตาม
โอ้ แม่แก้ว
พ่อเนี่ยเข้าใจส่งเนาะ
เป็นไงบ้างอะลูกฮะ
ถวายบังคมเพคะหม่อมพ่อหม่อมแม่
พี่แก้ว
นี่สร้อยสุวรรณจันทร
เจ้าค่ะ
ถ้าแม่ไม่รักเนี่ยนะแม่ไม่บอกเลย
อะไรไหมคะ
ไม่เคยท้องเลยอยากไปหัดท้องเชียร์
โอ้
ดูดิดูเห็นไหมเนี่ยจะเดินเนี่ยโอ้เดินลำบากเห็นไหม
โอ้
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย
นะ
เอาสิ
โอ้ย นี่นั่งนี่นั่งนี่ดูดู
ยังไงเจ้าคะ
ค่อยๆค่อยๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อแม่
นั่งเนี่ย
โอ้โห ค่อยๆแก้ว
โอ้ย นั่งนี่ยิ่งลำบากใหญ่
เฮ้ย อืมของแม่
เตือนบอกแม่เตือน
หม่อมแม่
จ้า
ใช้น้ำหอมกินกะปิเลย
ก็ยืมเมียมึงมาฉีดนั่นแหละ
ทำไมมัน ไม่มีไม่มี
ทำไมล่ะเอามะม่วงมาจิ้มไหมล่ะ
นั่งดีๆสิ
แม่แก้ว
เออเผื่อหาอะไรเคี้ยวเพลินๆ
ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะจะไปกระโดดกระเดกเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วกี่เดือนแล้วนะลูกฮะ
อะไรนะเจ้าคะ
นั่นสิลูก
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เจ้าค่ะนับไม่ทันเจ้าค่ะ
โอ้โห อะไรจะพูดขนาดนั้น
จะเก้าเดือนแล้วเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แค่เก้าเดือน
ใกล้คลอด
ขอเดชะเจ้าค่ะตอนนี้กองทัพยักษ์ของพระจักรยกทัพมาพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไปเดินคล่องจังเลย
เดินไม่ห่วงแท้งเลย
ติดตรงไหนก็ได้อ่ะโอ้
โอ้โหแก้ว
เฮ้ยแล้วไปยื่นมือให้เขาติดทำไมล่ะหน้าไม่เอวเก็บมือเก็บมือ
อ่ะมือของแม่อยู่นี่
เอาเหรอ
เสด็จพ่อ
อันนั้นมัน
กองทัพ
โดนมัดนิ้วรวมกันไว้
พระจักรยกกองทัพมา
อะไรนะเจ้าคะ
เอาไงดีพระเจ้าค่ะ
ช่วยช่วยช่วยพยุง
เปิดไม่ได้
มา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 ลุกลุก
แม่ช่วยช่วยพยุง
เฮ้ยมึง มาเป็นพระนอนเลย
โหเป็นนางลอยเลย
นี่ มึงจะย้ายกูไปประดิษฐานที่ไหนเนี่ย
มันลุกดีๆสิ
ย้ายแค่นี้ไม่ต้องก็ได้
คนละ ดีๆหม่อมแม่
เฮ้ยนี่ไงม้านอน
อืม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่ใช่ม้า
ดูดีๆทุกคน
ปิ่นทอง
เอาไงดีพระเจ้าเสด็จพ่อ
และหม่อมแม่แก้วอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
อุ้ย
โตดโตด
ใครกันแล้วลูกจะออกรับศึกแทนเราเหรอ
ดูดิ
เสด็จพ่อถ้าอย่างนั้น
รู้สึกดีมากเลย
กระหม่อมฉันปิ่นทองจะขอจับดาบกำทวนไปตัดศึกกับพวกยักษ์เองพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไมไม่ได้แม่แก้ว
พระปิ่นทอง
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ไปเอง
ให้
พวกยักษ์ยกกองทัพมาพระปิ่นทองและพระองค์พ่อเป็นแค่มนุษย์มนาจะไปสู้กับพวกยักษ์ได้ยังไงล่ะเจ้าค่ะ แก้วนี่แหละเจ้าค่ะจะไปทำศึกเอง
แก้วแล้วหนูไปสภาพแบบนี้เกิดไปปวดท้องกลางสนามรบขึ้นมาทำยังไงล่ะลูก
อ้าว กลัวจะปวดท้องใช่ไหมมีหมอตำแยพระเจ้าค่ะ
อ๋อนี่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วหมอตำแยของเรามือหนึ่งของเมืองเราเลย
จริงเหรอ
มีแหมตำยอด้วยเหรอ
หมอตำแย
หมอ
ใครเรียกแหมตำโย
เอาแก้วทำอะไรอะ ไอ้แก้วลุกอะไรนะแก้ว
หมอตำแย
ดัดขาลูกอยู่เจ้าค่ะ
มาลูก
นี่
หมอก็ดีมีหมอตำแยเลยเจ้าค่ะจะได้อุ่นใจด้วยเวลาทำศึก
นี่หมอตำแย หมอตำแย
โอ้โหแก
หมอตำแยมาหมอตำแยชื่ออะไรนะจ๊ะ
ไอ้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 
อ๋อชื่อ
ทำเป็นพูดไม่รู้เรื่องซะแล้ว
ชื่อราตรี
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อยาใจเย็นยาย
อะไรนะ
ไอ้ไอ้ยายชื่อยายาใจ
เออ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงทีมย้าย
กวนตีนเหรอ
ไหนเขาไหนอะที่ได้เออ
ไปถีบแม่หมอราตรีได้ยังไง
จะให้อยู่ข้างบนอะไร
โน่นโน่นค่อยๆเดินไปเขาอยู่ข้างบนเออค่อยๆเดินไป
เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงใจเย็นนะ
ไหน
เดี๋ยวขอตรวจขันหน่อยให้ยายตรวจหน่อยนะ
เออ
โอ
ไหน้
แม่เจ้าโว้ย ดีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
แม่เจ้าโว้ยได้ลูกแฝดด้วย
เห็นตรงไหนเนี่ย
ลักษณะเหมือนเด็กจะมีปัญหานะ
ทำไมอ่ะ
เป็นคางทูมยังไงล่ะฮะ
โอ้ยไม่ใช่ข้างบนย้ายข้างล่างนี่
นี่
อ้าว
ฉันท้องฉันอยู่นี่
นี่คนท้องอยู่นี่
แล้วใครอ่ะ
อันนั้นหม่อมพ่อพระ
อ๋อสวัสดีเจ๊จารุย
อันนั้นท้องแต่เนี้ยท้องเนี่ยหาผัวไม่ได้
พระปิ่นทอง
ปิ่นทองเขาเร็วๆอย่างนี้
ไปไปไปแก้วได้
เดี๋ยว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  ยายทำคลอดได้ใช่ไหม
ได้ลูกเอ๋
สัญญากับฉันก่อน
ทำไมอ่ะ
ว่าจะไม่กินลกลูกฉัน
ยายไม่ใช่
ยายคนไม่ใช่กระสือ
ไหน
โอ้โห คุณสองคนในรูปร่างเหมือนที่หยดมากเลย
โอ้โห
จะไม่อยู่ลง
อันนี้ไม่ใช่ที่หยด
อะไรอ่ะ
ขี้หยด
ไม่มีไม่มี
ไอ้นี่ที่มีหยดบ้างไม่มองไม่เยอะ
ไปถ้างั้นเรายกกองทัพกันเลยเจ้าค่ะ
แต่แกไหวแน่นะ
ไหวเจ้าค่ะมีหมอตำแยแล้วไม่กลัวแล้วเจ้าค่ะ
คันว่าได้เลิกให้เบิด
หมอแม่
พลรบ ปืนลั่นควันตลบโกลาหล
เรื่องแรงแพลงฤทธิ์ ออกเรื่องร้น
ไหวไหมยาย
ไอ้หนูอย่าล้วงอย่าลูก
เข้าผจญผ่านผู้
เสด็จพ่อ
เราไปรถไฟกันไหมเจ้าค่ะ
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มันออก
ไม่มันดัง
อ๋อนึกว่าเสียงหูด
อ่า
เข้าผจญผ่านผู้ หมู่ภัย
แก้ว
ลี
โอ้ยเดี๋ยวทืบเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดแก้วไหวนะ
ไปเจ้าค่ะ
ยืนสิยายจะทำศึกแล้วเดี๋ยว
เออยายอายุเก้าสิบหกนะพักต้องทำมือ เออไปไปหลานไปไปไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวไปไปออกศึกสงครามกันเว้ย
ไม่ต้องพูดหรอกยายรำคาญ
ท่านเหล่ากองนุน เหล่ากองนุนโห่ร้องแล้ว ทับแม่แก้วนามา กล้า หา
ยายโหหน่อยยาย
ญ
ยายล้ำหน่อยยายล้ำหน่อย
พลระพักหม่อมพัว หม่อมพัวตัวเชี่ยวชาญ
ยายล้ำหน่อยจ้า
ล้วนชำนาญพระดุงพัน จัดสรรมาเอ่ย โอ้
ไปลงไป
ย
ทั้งกระดุงตะแกงตะแกงดูแข็งขัน ทั้งกันไกรมีสัน ชูลา
ยายโหหน่อยยาย
มุย
ทั้งดุนฟืนเตาไฟ เตาไฟก็ยกมา
ยายร้องต่อหน่อยยาย
มะขามเปียกกับกา
จะตายใช่ไหม
จมน้ำมา
ไปเถิดออกจากศึกกับพวก
เออ
ไปยายไป
เออ
ไปเจ้าค่ะ
เรายัง
ไปลงไปหลาน
อ๋อ
ไป
หมอตำแยตามติดๆเลยหมอตำแย
อ๋อ นี่
ตอนนี้กองทัพของมนุษย์กับ
เออเอายาย
โอ้เฮ้
กองทัพหญิงกำลังจะไปสู้